สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายๆ มื้อนี้นางใหญ่มาเดินทางมาฮอดแล้วพี่น้อง <coughs> สิไปหาลูกสาวก่อนอยู่ในคิวรถ นางใหญ่เพิ่นมาเนาะพอไปเวียกแล้ว นางใหญ่มาบ่สบายแน่พี่น้อง เห็นน้องบ่สบายแม่เอาลงคลิปแล้วก็อยากมาหาน้องแล้วก็พาโรงเรียน อ่า วันถือวันคู่แน่ เขาผักสดเซยให้สามสี่มื้อก็เลย ลงมาอยู่น้ำแม่ก่อน แต่เขาก็ไปหับนางไงกันเลยเนาะ กินข้าวกับหยังเด้สวัสดีป้าลุงนะลูก
กาปาโล ไปกันกับปาลุง สบายดีปาลุง
สบายดีป้าลุง ก็ไปเอานางไงคนเนอะไปเอานางไงคนเนอะ ใช้ใช้ใช้กี่ข้าวกับหยังลูก
กาปาโล
โอ้กินกับไข่พะโล้แซ่บบ่
จ้าเอตอนนี้นางใหญ่ก็ได้ขึ้นมาฮอดรถตัวเองไปที่เรียบร้อยแล้วเด้อจ้า
ใครแต่ท่านใครแต่มาแต่มาสวยก็ได้ท่านขี่รถตู้เนาะ
แม่น
อืมเขาสั่งขี่ฝุ่นเต็มหัวเลยทางบ่ยากบ่ลูก
ทางนี่บ่บ่มีแต่ขี้ฝุ่น
ทางบ่ทางบ่ยากปานใดเนาะมัน
แม่น อัน ทางยากก็มีแต่แถวอัน บ้านเฮาพู้นแหละกับแถวทางบ้านเมืองหลวง
เอาเขาไปของเราหลวงคุณหมอ
บ่
บะบ้าน
แบบ ยะช่วงช่วงนี้นั่นยะแห่งอันเขาขาดโรงเรียนนะบ้านเมืองหลวงอะยืนหนึ่งเลย
เออ
น้ำท่วมทางท่วมมองโขอะแน่แม่
น้ำท่วมครัวหันเข้ามาก็บ่ได้เลย
แม่น มาไม่ได้เลย
เออตีบาปเขา
แต่ อันเมื่อวานเมื่อซืนนี่แหละแดดอยู่พีเด้ฝนตกบ่
อยู่พีวังเมื่อวานเมื่อซื่นนี่ก็ตกอยู่ได้นี่
แดดแดด ฝนก็ฮอดแล้วไม่ได้ อันน้องมุกไปโรงเรียนบ่
แม่ว่าบ่ให้ไปแล้วก็อยากไปย่านบ่ได้ขึ้นห้องกับเอาอัน ของควรไปให้สาวคู่แน่
อืม นางใหญ่ก็จนได้มาฮอดเฮิรนนั่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะแล้วยังแต่อีโพเพิ่นอีโพเพิ่นก็ยังอันยังอยู่แถวอัตตปือเนาะห่างจาก ห่างจากบ่อนห่างจากอันอัตตปือเฮาไปบ่อนเอ็ดเวอีโพนี่จักลักบ่แม่
ร้อยร้อยร้อยห้าสิบหรือร้อยเศร้าแถวนี้แหละแม่กูจือตอนแม่ไปส่งตอนนั้น
อ๋อ
ร้อยไปลักนี่แหละ
นางใหญ่ก็
เออ
ขอฝากช่องอีโพอัน
พอ
อีโพเนี่ยเด้อจ้า
พออินปัน
พอ พออินปันเนาะแม่
ไอ พี
ไอ พี ค่ะ ยังไงก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆและที่ติดตามช่องอัน ช่องพอปั่นด้วยจ้าขอขอบมุกขอบใจหลายๆสามารถเป็นเดินจะเบิ่งคือข่อยเอามา พี่
กระเป๋าแสกอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นแม่แม่ซื้อกระเป๋าให้เด้อยู่ไสซะ
มิเจอร์ เจอกระเป๋าแจ๊ก
โอ้เขาซื้อกระเป๋าราคาเป็น เท่าไหร่ก็ตอนนั้นฮะ
อันนั้นจะปาด
เออ อันนี้เด้เป็นยังไงซะจะบ่เห็นบ่หรือว่าเจ้าหางบ่อยากใส่ไง
เขาเอ้ยเอาเมอร์เอาตรงๆกัน
<laughs> ผู้สาวก็เลยหิวทงนี่เนาะ
ก็เลยยิ้วถุงอันนี้เอา จริงๆก็ว่าอยากว้าวบันไดเลย
หอเทือนเลยพี่น้อง หอเทือนแล้วหอเทือนแล้วเขาใส่กระแจบ่เฮือนนี่
โอ้ยกินหอดเด้ กินหอดไอ้ใหญ่บ่ หึ
ขึ้นขึ้นหอดเอ้ยใหญ่อยู่บ่ข้าวหอม
กินหอดอยู่บ่
ขึ้นหอดแห้ง
ไอ้อ้วนเด้ ไอ้อ้วนไปใส่
ไปโรงเรียน
ไอ้อ้วนไปโรงเรียนเมื่อเมื่อใดอันน้องสิไปโรงเรียนจ้ะ บ่
น้องเข้า
มือหน้ามือ
<laughs> น่ะ มือหนามือหนา
อือ สบายดีจ้านางใหญ่ก็ได้มาฮอดเพื่อนไปที่เรียบร้อยแล้วเด้อจ้า
มาแล้วกินปิ้งไก่ตั้งแต่ ซื้อตั้งแต่คืนนี่เลย แม่ก็บ่ได้เฮ็ดกินถ่า
ออกมาแต่เช้าอ่ะ ตื่นแต่ห้าโมง แต่ออกรถนะเจ็ดโมง ลอยวะคอยจะลงน้ำเจ้าเด้แม่เขาว่าไม่เฮอลอยลงย่าเฮอลงมืออื่นอ่ะเฮอมันลงน้ำเพอเฮอลงน้ำเจ้า ไม่เสียวนี่แหละ คอยลงมือนี้ได้ไม่เสียวลืมแล้วบอกเออสะแล้วก็ไปกับยางไปตัดงา
เออมันยังมาหลายมันมากกว่า มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวหวานนำกันนี่
มาเด้อจ้า ยังนอนตอนแรกแน่นอน
อืม มาแรก น้องยายซื้ออันนี้มา ห่อกาบสาลี
กูต่อ กูต่อก็ต่อต่อ แม่ค้าก็แบบคอยกัด ไปซื้อเครื่องนำเขามาแพงแล้วอะ
อืม
เอาบลูทำอีกคนก็ ยังรับเลยลู่ลู่เอาบลู จะเล่ายังยังหนีก็ว่าแม่หยุดก่อนซื้อแน่ เอาสิบพันอ้าแม่เฮ้ยเจ้าสามถุง แบบพูดทางหลังเห็นเนาะเราต่อนำ ขายถุงสี่ค่อยได้บ่ มาได้เครื่องแพงมันมาเสีย
ราคาจะมาสิบพันเนาะ
แม่
ผู้นั้นจะซื้อสิบสองบ่ขายให้
แม่
<laughs> แม่ค้าค่ะ ตลกนะพี่น้อง
พอดีได้ถุงนึงเพิ่นว่าเอาถุงสี่พันได้บ่บ่ได้ กินข้าวเด้อ ห้องบ่เต
กินข้าวกินข้าวหวานพ่อ โอ้ยของหวานกินตลอดก็คือบ่ตุ๋ยเนาะของมันบ่ของเนื้อหนังเฮามันเป็นแนวนี้
เอ็นเนอร์ก็ไม่ตุ้ย
นางใหญ่ยำขี้ฮีโกรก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 
อย่างน้อยไม่ได้ถือหมอบสลองไม้บ่
ถือมือวันจันทร์
ถือแมลงนี่โลด
ไป
คอยนี่แหละ
ไม่ได้ชื่อ
ได้ซื้อนะ แต่ไม่ไปบอกหมู่แล้วบอกตะวันนี่แล้ว
อืม
เอ้า เขาเสนอซื้อเลยเสนอซื้อคนแรกเลยเสนอเขาบอก มื้ออื่นเขาต้องไปหาแม่
อืม
จะได้ละซื้ออาจารย์เรา
กินข้าว
อืมเพิ่นว่าอะไรไก่ต่อ
เดี๋ยวเราไปต่อ
มาเลยจ้า เป็นไงมากก็มีแต่เว้า
อืม
เบิ่งคลิปเมื่อคืนให้น้อง
เงียบเหงาเศร้าสอยนี่พี่น้องเลย
ๆเดี๋ยวมาหาเพราะว่า กลับปากเพนละ
เอาก็คิดว่าสิออกพรรษงพรรษาพุ่นแหละว่าพ่อสิได้กลับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ จนตั้งโตก็จนบ่ทันพุ่นแหละพี่น้อง พากันไปแกเอาไมโครฟ้าไม้อันเอาไมโครฟ้าว่ะไปแกเอาอันบานประตูมาให้สะอ้น ให้สะอ้นใหญ่แล้วแล้วก็เทอันคาน เทคานเฮือนซอยเรา กลับมาจากหันแล้วว่า สิไปรับเอาลูก จนว่าเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาว่า ต้องการให้ไปเวียกเดี๋ยวนี้ว่าอ้าวสี่โมงนะ สิเฮ็ดวิธีใดก็ได้ว่ามื้ออื่นเช้ามื้ออื่นให้ฮอดอัตตปือโอ้คันบ่ไปกลางคืนนี่แหละ บ่ทันแหละว่าคันสิให้แม่นางใหญ่ไปส่งผัดลูกก็เข้าโรงเรียนแน่ เส้นทางมันก็ไกลแน่และสิ่งสำคัญก็คือ <laughs> น้ำมันมันแพง น้ำมันมันแพง เพื่อสิไปฮอดอัตตปือเพื่อสิไปฮอดบ่อนเฮ็ดเวียกคือตอนนั้นก็ไปก็พอดีเท่าไหร่ ตอนไปแม่ก็ใส่แปดแสนค่ากะมาอีก ก็ใส่อีกแปดแสนจัง
เดี๋ยวนี้
จังได้กลับมาได้
เดี๋ยวนี้ถามมัน ลุงผู้ขับรถมาส่งเลยนะ แล้วว่า ล้านเอสจึงได้เที่ยวกลับ ไปวิระ กับสวรรค์ชิโน
อืมของเราน้ำมันอันนั้นของเราเสสี่ห้าแสนก็ไปกลับได้ค่า ค่าวิระมานี่ฮะ แต่ว่าถ้าไปส่งฮอดอัตตปือไปส่งฮอดบ่อนเฮ็ดเวียก จากนี้ไปหาปากเซก็มันร้อยกว่าลักอีก มื้อนี้จากปากเซไปใส่อัตตปือก็ร้อยปลายลักอีก จากอัตตปือไปบ่อนเฮ็ดเวียกอีกก็ร้อยกว่าลักอีก ขึ้นเทิงภูเทิงผา มันก็ยามฝนแหน่ก็เลยว่าเอ้าตัดสินใจไปกลางคืนนี่ก็ไปว่า ขี่รถไปทางกลางคืนเลย ไปฮอดกลางทาง ในระหว่างอ่า แม่หยังแม่โทรถามเพิ่น ในเขื่อน ในเขื่อนน้ำน้อย เขื่อนเซเปียนเซเปียนเซปานช่วงอันมันแตกวาง สองสาม ปีหลังค่ะ บัดเส้นทางก็ขาดอีกพี่น้อง ได้หยุดในหันท่าอยู่ในหันอีก เบิ่งในคลิปของเพิ่นนั่นแหละ ว่ามันบ่ฮู้ว่าใช้เวลาโดนปานใดเขาเจ้าจึง สามารถแก้รถแปลงทางนั้นไปได้
อืม
เบิ่งเข้าไปเบิ่งในคลิปของพ่อนางใหญ่แล้วเพิ่นเห็นเพิ่นถ่ายลงแม่นางใหญ่ก็เบิ่ง สองสาม ลบพู้นแหละ
นิ้วแหงจนมือสั่น ซักซักยา
ฮอดเฮือนฮอดซ่านแหน่นี่ทางนี้
จึงสิ้น
พ่อก็ยังบ่พ่อกำลังออกจากอัตตปือวัง วังอันนี้นี่หลังจากข้อยโทรหาเจ้าแล้วแล้วก็พ่อโทรมากำลัง รถบริษัทกำลังเข้าไปเอา
อืม
อ่า คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ
ลาไปก่อนนะจ้า
ลาไปก่อน ช่วยติดตามช่องอ่าพ่ออินปัน ไอ พี ในเด้อพี่น้องเด้อขอให้เพิ่นผ่านได้โฆษณาไวๆพี่น้อง บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า